ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ นี่ก็คือพระมหามงคลขันติธโร อยู่ที่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์วรดิตอ่างทองครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ กิจวัตรประจำปี กิจวัตรประจำวันของพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรครับ นอกจาก สร้างโบสถ์พัฒนาวัดวาแล้วก็ยัง มีโรงทานครับที่ ไปแจกทานให้กับ เด็กผู้ยากไร้ครับ วันนี้มาที่อ่างทองวัดโบสถ์วรดิตครับ พร้อมคณะ กลุ่มเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับ ครับ วันนี้ก็มา แจกทาน ข้าวสารอาหารแห้ง วันนี้มีสองวัดด้วยกันครับ วัดโบสถ์วรดิต แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะไป วัด เจ้าบุญเกิดครับ เพื่อที่จะไปแจกข้าวสารที่นั่นอีกครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศครับ ในขณะนี้ กลุ่มเสบียงบุญของเราก็กำลัง จัดเตรียมอาหารเพื่อที่จะเลี้ยง เพลพระเณร และก็ เด็ก นักเรียนครับวันนี้อยู่ประมาณร่วมห้าร้อยกว่าชีวิตครับก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่ร่วมบริจาค ทุกคนทุกท่านครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศได้เลยครับในขณะนี้ครับขอเชิญ
เรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า สองปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโร พระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชู เทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโร พระหนุ่มนักพัฒนา
แต่เรามองไม่เห็นนะว่า
จะขอเชิดชู เทิดทูนพระคุณบูชา
โฟนับเลยครับ
ภูมิใจหนักหนา เกิดมาชาติ ชาตินี้ ภูมิใจหนักหนา
ได้เลย
เกิดมาคู่บารมี
ไม่ใช่ใช่ใช่
ตังลบมาคืน ห้า หมื่นห้าพันสี่ร้อย
เร็วมาก รู้จักจากคน
หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
เขียนเขียนตัวใหญ่
ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็ถ้าใหญ่ก็ต้องไปเป็นไม่น่าจะ
ๆได้ได้นี่ชอบไหม
จะถ่ายรูปเหรอคะ
จะได้เขียน
เขียนใหม่
เขียนจะได้
ของคุณลุง
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีครับผมสสนพงบุรีเลยครับผม
วิ่งสายเอเชียไปเรื่อยไม่ได้เลี้ยว
ได้เลี้ยวไม่
ได้เลี้ยวเข้า
ไม่ลังเลสงสัยเลย
ไม่มีวิธีกิจฉา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน จตุปัจจัย กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
บุญใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล ที่วัดมานนาพารามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โมอ้างอิง พระดังของคลังไม่มีสอนแต่ความดีมีแต่ความจริง โรงทานทุกวันช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือไม่เคยทอดทิ้ง ลูกศิษย์มากมายชายหญิงไม่เคยหยุดนิ่งช่วยเหลือผู้คน โควิดร้ายแรงยิ่งนักอยากได้ความรักสามัคคีผู้คนจนรวยเชิญมาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้ผู้ขัดสนหากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลือ คน บุญใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล ที่วัดมานนาพารามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โมอ้างอิง พระดังของคลังไม่มีสอนแต่ความดีมีแต่ความจริง โรงทานทุกวันช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือไม่เคยทอดทิ้ง ลูกศิษย์มากมายชายหญิงไม่เคยหยุดนิ่งช่วยเหลือผู้คน โควิดร้ายแรงยิ่งนักอยากได้ความรักสามัคคีผู้คนจนรวยเชิญมาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้ผู้ขัดสนหากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลือ คน
ใช่ตอนมาที่ถนนประกาศ
บุญใหญ่พร้อมใจกันมาพี่ป้าน้าอามากันมากล้น ไม่มีเงินก็ช่วยแรงทุกบาทชี้แจงกันด้วยเหตุผล พระเณรมากมายช่วยกันไม่มีแบ่งชั้นทั้งพระทั้งคน ติดต่อสอบถามกันได้ถ้าหากสนใจ ที่พระมหามงคล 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 ขันติธโร